โอ้ยเฮ้ยพี่แม็กมาต้องให้เขาไว้อันนี้หน้าตาก็ดีนะครับเสียงเดียวเยี่ยวม่วง
ตรวจเขาหรือยังตรวจหรือยังครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟักยูครับฟักยู
ฟักยูนามสกุลอะไรครับ
ทูมัดครับ
ฟักยูทูมัดนะฮะอันนี้หำเล็กนะครับเนี่ย
ไม่เลยครับมันโหดครับมันโหดครับยังไม่โดด
ไม่ถามโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ชนเลยนะครับเนี่ยอันนี้เหยียบเลยนะครับเนี่ยโอ้ยเหยียบตายเลย
เป็นตำรวจมาครับคนไม่ผิดแต่วะ
คุณคุณชื่ออะไรครับคุณเกซี่บาร์ใช่ไหมนะชื่อคุณยัง
ไม่ใช่ครับผมชื่อพ่อทุกสถาบันครับ
จะตามคุณแดนบาซิเลียนเข้าคุกเหรอครับเนี่ย
มีคนมีคนชื่อแดนบาซิเลียนด้วยเหรอครับ
ที่หัวเขียวๆไงครับที่เขา
อ๋อเหรอโอ้สภาพเขาไม่น่าชื่อแดนบาซิเลียนเลยนะครับเนี่ย
อันนั้นชื่อแดนอาร์เซเชียน
อ๋อแดนอาร์เซ
อยากลองอยากลองซ้อนหนูเวลาขี่รถไหมล่ะ
เออหนูไม่ต้องเดี๋ยวหนูซ้อนพี่เอา มันแปลกๆ
มันเป็นไดเลยสิ
คำศัพท์มันแปลกๆเพราะว่าหรือว่ากูคิดไปเอง
ดุนเซิร์ไง ดุนโดนเซิร์เรียบร้อยดุนกิ้ง
เคสขายยากันให้ลืมเลยอ่ะ
จริงจริง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อนั่งเล่นมือถือในรถครับ
อ๋ออันนี้มากับเพื่อนหรือเปล่าครับไม่ใช่เพื่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ฮะ
วันนี้ทำงานเป็นไงบ้างครับมีพวกมีสิ่งอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตคุณหรือเปล่า
ไม่มีฮะมีแต่ประตูหายอ่ะอันนี้ถือว่าไม่ดีไหม
ไม่ดีครับกระจกก็หายด้วยนะระวังอันตรายนะ
วิ่งขายแน่เลยตรงริมทะเลน่ะ
ครับผม
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ เฮ้ยอ๋อ
ลองเช็คดีๆลองเช็คซอก
อันนี้หนูว่าไม่ดี
แสดงว่าเกิดเรื่องไม่ดีแล้วครับ
ตรงแถวทะเล
อันนี้ลงเลยครับลงเลยลงเลยลงเลย
เจอแม่ง ไปอ่ะ
ลงเลย
ขอโทษทีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
แบบว่าอยู่ใกล้ๆแล้วไปแบบว่า
โอ้โห
ไม่ทัน
นะเขาชนผมก่อนแท้ๆ
ไม่ไม่เจอรถด้วย
มานี่เลย
โอ้นะก็โหดเกิน
มานี่มานี่เลยนี่เลยไปไป
ลองดูตามในหมู่บ้านดี
ไอพี่ชายเขาขโมยรถผมอ่ะ
อ่ะเออ
เขารถเขารถหรือเปล่า
อ้าว
อ้าวคุณ
ไม่ล็อกอ่ะไม่ล็อกอ่ะไม่ล็อกอ่ะ
เจอมา
รถเองไม่ล็อกเออ
เอารถไปซ่อนไว้
หน้า
เช็คดี
เขาซ่อนไว้ในโรงเก็บ
นี่เลย
รถในบ้าน
อ้าว
นี่เลย
โอ้โหคุณตำรวจ
นั่งเคลียร์เลย
ๆลองวิ่งดูครับลองวิ่งดูผมไม่แน่ใจบอกพิกัดชัวร์ไม่ได้
อันนี้มันบ้านริมเลย
โอ้โห คุณตำรวจก็เกินไป
เออกูถามมึงเนี่ยมึงขับรถมาดูตะวันเลยเหรอเออเออ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
มึงจะขับรถกูไหมฮะ
อุ้ย
บัมไปจนกว่า
มึงขับรถชนอีกไหมกูถาม
อุ้ยอุ้ยไม่แล้วครับ
เออเดี๋ยวกูเจออีกนะมาดิเฉยๆชนตะเกียบ
ผมจะฟ้องพี่ตำรวจแน่
เออไปฟ้องเลยกูยศใหญ่สุด
ว่าพี่ทำร้ายประชาชน
เออมึงไปหาหลักฐานมาเลย
ขายยาวัดเจขายยาหน่อยฮะ
แล้วรถผมก็โดนปล้นเพราะพี่
เออ
พี่จำไว้เลย
เออดีดีดี
จะจำ
สวัสดีครับพี่ชาย
หัวเขียว
เออสวัสดีครับสวัสดีครับชนเสียทรงเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสมหมายครับ
ไม่ได้ถามนะครับถามผู้หญิง
ชื่อแจสเปอร์ครับ
แจสเปอร์ครับเป็นไรทำไมต้องยิ้มด้วยแจสเปอร์ครับ
ป่ะครับ
ครับแจสเปอร์ทำอะไรครับเนี่ย
ฟาร์มอยู่ครับ
ฟาร์มคนเดียวเลยเหรอครับไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอ
มีครับแต่เขาไม่เข้ามา
ใครครับ
พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
แฟนหรือเปล่าเป็นแฟนหรือเปล่าหรือว่าอะไร
นู่นไง
แฟนเหรอครับ
ใช่ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับขอให้คบกับแฟนนานๆด้วย ว่าดีครับสลา ไหวนะครับเนี่ย เราดูครับขับไงก็ได้แต่อย่าเหินพอนะสลา เฮ้ย
สุดหล่อ
หล่อไปแล้วล่ะ ลงทำไม เสียละอันนี้เสียจริงไงฟิน ลงไปอ่ะ เรียบร้อยเหลือตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ เต็งจัดเลย ไอ้เคสเยอะชิบหายดูดิใกล้ปะ
ข้างล่างเลยข้างบนเลย จักอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมีแม็กมา ต้องให้เขาไว้ แล้วเคสนี้จับอย่างยากเลยพี่รถมันไต่ไม่ได้อ่ะพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กทำให้รถตำรวจมันไต่ขอบได้ดิ
จับให้ได้สักเคสดี
ถ้ารถตำรวจมันไต่ขอบได้อ่ะมันจะสนุกมันตามมันมันไอ้พวกโจรมันไต่ขอบกันหมดเลยอ่ะแล้วไต่ขอบไม่ได้อย่างเขาอ่ะพี่อันนี้อันนี้จริงๆรถตำรวจมันควรจะไต่ขอบได้พี่ไม่งั้นมันสู้เขาไม่ไหว โจรแม่งเออาแม่งไต่ขอบไต่ขอบ อีโวก็เหมือนกันเมื่อวานอ่ะเมื่อวานก็ลองใช้อีโวแล้วพี่ ไต่ขอบอย่างยาก น้องลองใช้ไปแล้วเมื่อวานไงเมื่อวานเราเจอแล้วชูเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวนี่ เอ้าไอ้เลี้ยวนี่ไปนี่วาอ๋อนี่นี่นี่ เอ้าเอ้า
เจ๊งที่อยู่ซ้ายซ้ายนี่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 
ไม่ใช่ เห็นปะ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 
เห็นเห็น
นี่นี่คืออะไรคืออะไร ไม่ได้รอนะกูแค่มารออีกเคสหนึ่ง โอ้
ทำอะไรครับ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เซลฟี่ กำลังเซลฟี่อยู่ครับผม
อ๋อถ่ายรูปเหรอครับเป็นดาราดังหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ดังครับ
โอ้ยรถสวยนะครับเนี่ยอันนี้รถอะไรรถกาชาปะ
รถสวยก็ปล่อยผมไป
รถกาชาปะ อันนี้รถกาชาปะ ใช่ปะ
ใช่ครับ
เย้โคตรโก้อะครับ นะครับมาเลยครับ สวย สวย ไม่เวอร์ครับพอดี พอดีเก่งไปอะครับ อันนี้ไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมครับเนี่ย
ไหวอะ
พี่ตี๋คิดถึงลูกพี่ไหมครับบางบอลใช่ลูกพี่ไหมครับ
จะแม่นขนาดนี้
โอ้โห ไปครับไปครับ
ไปครับ
ไปกันเถอะครับเดี๋ยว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 นะผมผมนี่แป๊บนึงปิดปิดเสียงนี่วอลบอก
ยึดรถผมหน่อยฮะอย่ารถหายฮะ
ได้ครับ
ทำไมผมเดินอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจตำรวจ
อันนี้จะหนีแล้วครับเนี่ยหยุดเลย
ไม่หนี ไม่ได้หนีคุณตำรวจรถขับ
หนีนะครับหนีนะครับทำการหลบหนีนะครับโดนเพิ่มนะครับ
ไม่ได้หนีเราผ่านกันมาแค่ซอยเดียวเองคุยยังไม่ทันจบประโยคก็จับได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผม ผมจะเอาเข้านี่นะอยู่เฉยนะ
มันเดินเอง
เอาไปเอาเข้าในรถไม่ได้เนี่ย โอเคได้ละ อาจจะเดี๋ยวผมตรวจเช็คในรถก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับผมยังไม่เคยเปิดหลังรถ
ยังใหม่เอี่ยมป้ายแดงอยู่เลยฮะไม่มีอะไรหรอฮะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยฮะ
อ้าวทำไมมันค้นรถไม่ได้เอ่ย
พี่ชายเป็นตำรวจจริงปะครับนี่
มันก็ต้องค้นรถมันต้องมีบ้างอะครับ พอดีผมกดเมนูแล้วมัน อันนี้คุณดูหมิ่นได้เอาไปอีกสิบกระทง
ไม่ได้ดูหมิ่นเลยครับพี่
ต้องใส่ทะเบียนไปเหรอ อาร์ ยู พี เก้าแปดสาม ทำไมมันมันยุ่งยากจังอะเมื่อวานยังทำได้อยู่เลยเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรถน่าจะใส่อะไรไม่ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาวให้ครับแล้วค่อยมา ขอตำรวจเอานะครับเอ้ามันพาวไม่ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยพาวไม่ได้เหมือนกันว่ะไอฟินพาวได้ปะเมนูพาวปะ เฮ้ยทำไมพาวได้วะแสดงว่า
นี่ไง
แสดงว่ายศ
ไม่ใช่ตำรวจจริง
ยศไม่ถึงว่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยศก่อน
มีมียศไม่ถึงด้วยเหรอคุณตำรวจ
คุณนั้นดูหมิ่นผบตร
ไม่ได้ดูหมิ่น
ได้
โอ้โห
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ปล่อยเขาก่อนนะเดี๋ยวจะจับให้ปล่อยเขาก่อน
จริงๆเราทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแยกย้ายกันดีกว่า
ได้ครับไอ้มานี่เอาหนีครับ
โอ้โห เอาผมต้องตกลงใช่ไหมโอเค
หยุดอยู่เฉยๆแล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะต้องดูก่อนว่ามัน
เอาป๊าป๊าเฉยแล้วเฉยแล้ว
เอาบอลเนอร์ก็ไม่มีครับมันมีพวก spike trap barrier อะไรเงี้ย เป็นเจลตู้ปลาตรวจสอบประชาชน เดี๋ยวขอกำลังเสริมให้ก่อน
ผมขอกำลังเสริมเลยฮะ
ใช่ครับ อ่ามีตำรวจท่านใด อ่าพอจะมาช่วยเหลือหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยตำรวจหัวเขียวนี่มันเปรี้ยวนะ
พอดีว่าจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนครับแล้ว
เปรี้ยวเหรอ
รถมันไม่พอครับ อะไรครับ
เอ่อถ้าไปกันสองคนเอาผู้ต้องหา
ตำรวจใหม่อะเราอะ
ใช่ครับผม
อา
บน้ำบ้างนะอาบน้ำบ้างนะ
ทำยังไงนะครับทำยังไงนะครับ ทำไงนะ
มาเป็นตำรวจที่นี่ไม่มาไหว้มาเว้ยกูระวังโดนนะเว้ยบอกไว้ก่อน
คอกันกลับมาครับ
คือผู้ต้องหามีสองคนครับ
ไปไปเรา
โอเค
แล้วตำรวจอีกสองคน
รถได้ไม่มีใครไล่อยู่
คันแดงครับคันแดงคันแดง
อยู่ตรงจุดตรงตรงนั้นเนี่ยครับอ๋อนี่ไงมาพอดีเลยครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค เอ่อพี่แจ้งว่ามีสองคนหน่อยอันนี้จะได้รวดเร็วเลย พอดีพ้นเมื่อกี้ผมงงด้วย
ได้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 เดี๋ยวเอาใส่
เขาวับจัดเลย
โอเคไป
คนอ่ะ
ไม่มึงก็มาอุ้ม
ขังผมไว้ในรถนะฮะ ผม
ไม่ได้ไม่ครับ
ขอใช้สิทธิ์
ไม่ได้ขังครับไม่ได้ขังครับ เฮ้ยเคสแรกเลยเนี่ยอันนี้เคสแรกของวัวไก่ฟินเลยเนี่ยรถเสียงดังชิบหายเลยแล้วเปลี่ยนรถกันดีกว่าวะรถคันนี้ไม่ไหวแล้วเสียงดังจัด หูเดินบอกเอ้า ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับทีหลังขับขับรถแม่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นตำรวจครับน้ำดี
ผมอยากรวยยังเลย ผมหมดบาคาร่าไปหมื่นนึง
เราติดกัน กันนะไม่มีใครรวยเว้ยเพื่อน
สวัสดีครับประชาชนทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีพวก
ตำรวจมาเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น
มันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครับคุณตำรวจ
เสรีแล้ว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 พวก
ไม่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 เสรีพวกครับไม่เสรีครับที่นี่ไม่เสรีครับ
ใจเย็นพวกใจเย็น
อันนี้มันคือแจกันบ้านผมครับคุณตำรวจมันคือแจกันแจกัน
สมุนไพรไม่ทำให้ใครตายพวก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ค่อยๆคุยกันคุณตำรวจ
กูวิ่ง
เออไม่ไม่เอ้ยคุณตำรวจใจเย็นครับโอ้โห
เยี่ยวเลยครับ เยี่ยวใส่ต้นไม้เลยครับผมจะดูครับว่าเยี่ยวคุณสีม่วงหรือสีเหลืองครับฉี่เลยผมถอดเกงให้
ฉี่ฮะฉี่ฮะอันไหนอันไหนที่ตัวนะฮะไม่เห็นมีที่ตัวเลย
ไม่ต้องมีที่ตรวจครับผมแค่ดูครับผมแค่ดูเอา
เยี่ยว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 ผมสีเหลืองครับไม่ใช่สีม่วงครับ
โอเคโอเคโอเคสีเหลืองนะสีเหลืองนะสีเหลืองจะดูดนะครับแบบนี้นะครับ
ครับ มันเป็นมันเป็นแจกันที่บ้านผมเฉยๆครับผมเอาผมยืมคุณแม่มาครับ
ดูแลด้วยฮะ
ครับผมครับ
ผมตามหาเบาะแสนี่อยู่ครับเบาะแส อ่ามัดแตงขาวครับมีใครเจอเบาะแสมัดแตงขาวไหม
ขาวครับ
ใช่ใช่ตัวร้าย
ไม่เจอเลยครับ
โอเคไม่เป็นไร
เขาเขาเป็นเอเย่นรายใหญ่ครับ
ใช่ใช่อาจารย์รู้จักมัดแตงขาวไหมครับมีข้อมูลไหม
มัดแตงขาวครับ
ใช่ว่าแก๊งไหนอะไรยังไง
คุณตำรวจปล่อยปล่อยเพื่อนผม
ผมเพิ่งเห็นผ่านไปครับ
ตำรวจออก
ออกตำรวจคนนี้ที่จับเราเคสแรกนี่
เฮ้ยคุณตำรวจอยู่นานไหมครับเนี่ย
มีเบาะแสของมัดแตงขาวไหมฮะ
เฮ้ยมันแตง
เฮ้ยผมเคยเห็นอยู่
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมฮะบอกได้นะ
สนามบิน
เงินรางวัล
เท่าไหร่ครับ
โอ้หลายหลายอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ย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 ไหนฟินเพื่อนเดี๋ยวจะจับมั่วไม่ได้นะเพื่อน
ใช่ไหม
ปล่อยรถในดิพวก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
เฮ้ยเสียงอะไรครับเนี่ยเสียงคุ้นๆนะครับเนี่ยคนไหนครับเนี่ย
ตำรวจเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้รถคันนี้โคตรเท่เลยคุณตำรวจ
ทำไมครับครับทำไมครับเนี่ยแต่ผมดูจากตรงอันนี้หน้าตาก็ดีนะครับเสียงเดียวเยี่ยวม่วง
ตรวจเขาหรือยังตรวจหรือยังครับ
เดี๋ยวผมพาไปตรวจผมพาไปตรวจเลยผมพาไปตรวจเลยเอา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 นี่เลยเขาเรียกว่าเข้าล็อกนี่เขาเรียกเข้าก๊อกไปเลยครับว่าไงครับว่าไงว่าไงครับ
ผมเห็นมัดแตงอยู่สนามบินเมื่อกี้
สนามบินเหรอโอเคโอเค
ใช่สี
ได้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 อ่าคุณนะรบกวนฉี่ใส่ต้นต้นไม้ด้วยครับผมจะดูฉี่คุณครับ
เข้าค่ายกี่วันแล้วเข้าค่ายกี่วัน
สีม่วงหรือสีเหลืองครับ
เข้าค่ายกี่วันครับเข้าค่ายกี่วัน
สองคือไอ้คุณติดตลกปะเนี่ยคุณติดตลกนะครับเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟักยูครับฟักยู
ฟักยูนามสกุลอะไรครับ
ทูมัด
ฟักยูทูมัดนะฮะ อันนี้หำเล็กนะครับเนี่ย
ไม่เลยครับมันโหดครับมันโหดครับยังไม่โดน
นะครับมันกลัวเหรอครับกลัวเหรอครับเนี่ย
มันโหด
เยี่ยวออกไปครับเนี่ยผมให้เยี่ยวนะเนี่ย
ครับกลัวครับกลัวกลัว
กลัวเหรอฮะอ๋อเยี่ยวทำไมทำไมคนอื่นเขาเยี่ยวสีเหลืองทำไมนี่เยี่ยวสีเขียวครับเนี่ย
อ๋อบางทีกินนี่ครับกินน้ำชาเยอะครับน้ำชากินน้ำชา
น้ำชาเหรอครับเอ้ยน้ำชาผมก็เคยกินมาบ่อยนะเยี่ยวไม่เขียวนะฮะอันนี้มีสารอะไรในตัวบ้างครับเนี่ย
ผมครับสูตรเฉพาะไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ไม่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 ไปยำใบอยู่แถวในรถนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ่าจ่าฟินครับจ่าฟินไปดูในรถทีครับผมให้คุณสารภาพ
ไม่มีครับไม่มีครับอยู่บ้านครับอยู่บ้าน
คุณพูดกับผมด้วยความจริงคุณโดนเล็กน้อยอันนี้เสพมา
ผมโดนแก๊งไล่ล่าอยู่ครับผม
กัญชาแก๊งไหนครับแก๊งไหนครับเนี่ย
สุดดำครับสุดสีดำอ่ะ
เอ้ยผมเคยได้ยินข่าวนะสุดดำหนังกอล์ฟอะเขาชื่ออย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ใช่ครับอันนั้นใครครับเนี่ยไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออันนี้คุณเมาคุณเมาปะเนี่ยคุณอยู่ในอาการโอเวอร์โดสป่ะครับเนี่ย
ไม่เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมา
แต่บอกผมดีๆนะอันนี้ผมให้รับสารภาพแล้วโดนโดนนิดเดียวปรับนิดเดียวเสพปะเสพปะ
ไม่ครับไม่ครับ
ดูนี่ดู
ไม่ครับไม่ครับไม่เสพ
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอันนี้กวนเดียวกันไหมเนี่ยล็อกให้หมดเลยล็อกให้หมดเลยเดี๋ยวพี่ล็อกให้หมดเลยผมดูจากทรงละหยุดด้วยนะครับหยุดด้วยนะครับเดี๋ยวผมปล่อยผมปล่อยคนนี้ก่อนปล่อยคนนี้ก่อนแล้วคุณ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 สามคนนี่ผมให้โอกาสวิ่งหนีครับ
ฟังฟังยูทูบมันครับ
ครับผมผมให้โอกาสวิ่งหนีครับไอ้พวกกระเลวกระลาดไอ้จำ
ไม่ทันอีกแล้วเดี๋ยวคุณตำรวจคุณตำรวจยิงผมทำไม
อ๋อโอเคยิงผิดครับยิงผิดโทษทีอ้าว
มาแตง
นึกว่าใครนี่มัดแตงขาวตัวไล่นี่ต้องโดนหนักหน่อย
คุณวากิวรถได้คืนแล้วนะครับเมื่อคืนที่สอนอ
โดนหนักจริงด้วย
โอเคครับครับ
แล้วเขาขับรถหน่วยงานไปได้ไง
ขอยิงยาได้เลยได้ไหมครับเนี่ยฮะดูจากทรงแล้วนะของกลางเยอะ
แล้วเขาก็มาคืน
เขามาคืนเขามาคืนเขาเขาน่าจะหาศพตำรวจไม่เจอแล้วเขารถมาคืน
ขอทางเสริมหน่อยครับมัดแตงขาวครับตัวลายครับขายยาลืมๆครับไปทางผ่านจนถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วครับ
ครับ
ตามบอกมาเลยครับหน้าโรงพยาบาล
จับได้ยังครับอาเต๋
ไม่ได้ครับ ยิงยางยิงยางเลยเขาออกไปได้ออกไปได้ยางหนึ่งยางสองอ้า พยายามอยู่พยายามพยายามออกพยายามพยายามออกอย่าอย่าอย่าให้เขาออกอย่าเขาออกอย่าเขาออกออกออกยิงยาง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 ออกอะไรครับไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ย
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
สี่แล้วยิงยิงคนเลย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  พยายามเหรอครับอันนี้อันนี้อันนี้ กระจกแตกข้างนึงกระจกแตกข้างนึง ลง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 คนนึงลงคนนึง ไปไหนครับ ไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ชนเลยนะครับเนี่ยอันนี้เหยียบเลยนะครับเนี่ยโอ้ยเหยียบตายเลยอันนี้ชนตายเลยนะครับเนี่ย
ตำรวจฆ่ากูตายครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมตาย
ไม่ใช่ครับเขาขับ มัดแตงครับชัดๆผมสายตาผมมัดแตงครับ
พยานครับผมพยาน
ไม่ไม่ไม่ครับผมไม่มีพยานครับตำรวจอยู่กันลืมลืมลืม
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับคุณมั่วละ
งานการไม่มีทำกันเหรอวะพวกตำรวจเนี่ย
เอ้าคุณขายยา
คุณตำรวจ
เอ้า
ตำรวจออกไง
ศพก็หายไปแล้วอ่ะ
ให้เขาเด้งครับให้เขาเด้งที
เด้งหน่อยครับเด้งหน่อยครับ เด้งหน่อยครับ โอเค คองมือละ
เฮ้ยตำรวจฆ่าคนตายอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าครับภาพผมคุณเพื่อนคุณขับถอยแล้วถอยหลังมาชนนะครับ
ไม่ใช่
ทุกคนตำรวจเห็นครับไม่ครับไม่ครับ
ตำรวจ
เห็นรถมาแล้วคุณจับผมกดให้หนีไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ได้ครับได้ครับ
วางยาครับ
ไม่วางยาครับ
ตายอย่างนี้ต้องยกคดีนะครับ
รถติดฮัลโหลวัยรุ่น
ครับรู้แล้วรู้แล้วแล้วรถติด
รถผมด้วยประเด็น เชียร์นี่รถใครกูจะไปไงนะ
แล้วคุณตีมารับผมหน่อยครับ
อะไรผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมมีธุระครับคุณจุกไอ้คุณหนอกกล้วยเดี๋ยวผมไปนี่ก่อน
มึงไม่ขับรถไปแล้วครับมึงจะพากูวิ่งไปงี้มึงจะขับ
ไปพา
ไม่ได้นะมันนานไป
เอ่อจะมาชุบที่สอนอหรือไงครับจะเรียกหมอ
มามามาชุบสอนอครับไปชุบสอนอครับเดี๋ยวเดี๋ยวมารับผมดีครับผมกำลังวิ่งไปสอนอครับ
เอ่อตำตำรวจที่ว่างไปรับอ่าอาติตรงนู้นหน่อยครับ
เป็นตำรวจ
โรงพยาบาลครับ
คนไม่ติดเหรอวะ
อะไรครับเนี่ยคุณอะไรครับคุณคุณชื่ออะไรครับคุณเกซี่บาร์ใช่ไหมนะชื่อคุณยัง
ไม่ใช่ครับผมชื่อพ่อทุกสถาบันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ตำรวจฆ่าประชาชนครับช่วยด้วยครับ
ขอหมอขอหมอที่โรงพยาบาลหน่อยฮะ
ผมเข้าใจครับ
ขอหมอที่สอนอ
ตำรวจฆ่าประชาชนครับ
ผมเข้าใจครับแต่ว่าเรื่อง
ก็คือไปสอนอแล้วครับ
ตำรวจฆ่าประชาชนครับ
อะไรครับเนี่ยคุณคุณจะร้องอะไรครับเนี่ย ครับคุณเกซี่บาร์
ตำรวจฆ่าประชาชนครับ
มีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับเพราะทุกคำพูดจะถูกใช้ในชั้นศาลนะครับ
นั่งนั่งได้ครับ
นะมึงฆ่า
ทำคดีทำคดีคนนี้ด้วยครับ
อ่ะผมไม่ทำครับผมไม่ทำผมไม่ทำผมแค่มาผมจับอย่างเดียวผมไม่ทำนะ
และอันนี้ ใครผิดครับเนี่ย
อันนี้เขา
ตำรวจ
เพื่อนเขาครับเพื่อนเขาครับ
หัวเขียวมันฆ่า
ไม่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 
ครับไม่ครับ
คุณตำเอาฟังนะคุณตำรวจฟังนะคุณตำรวจฟังคุณตำรวจอ่ะมันมีอยู่คันนึง
ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์
ชนชนรถผมชนรถผมแล้วไปโดนไปโดนไปโดนของพี่คนนี้เขาตาย
เพราะคุณไม่ยอมไงครับเพราะคุณไม่ยอมที่จะลงจากรถไงคุณพยายาม
ไม่ครับผมผมหยุดผมหยุดอยู่เฉยๆครับ
ไม่ครับ
โดนยิงนะครับ
คุณไม่หยุดอยู่เฉยๆครับผมเห็นอยู่ครับคุณจงใจที่จะการหนีครับเขาเลยต้องสกัดกั้นคุณไว้ครับแล้วจะประจวบที่เพื่อนเพื่อนคุณโดนยิงครับเพื่อนคุณโดนยิงล้มพอทีนี้เพื่อนคุณโดน
แล้วแล้วมีก็มีคุณตำรวจ
ผมกำลังจะล็อกครับ ผมกำลังจะล็อกผมก็โดนชนเช่นเดียวกันครับผมยังรอดครับ
ใช่ครับ
ไม่ครับคุณจับหัวผมให้รถชนครับ
ไม่มีครับผมไม่เคยล็อกหัวคุณครับมันเป็นเหตุเป็นอุบัติเหตุครับมันเป็นอุบัติเหตุครับไม่มีการจงใจใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคุณต้องรับโทษนะครับ
มันเสียเวลาไปสิบนาทีเนี่ยตั้งแต่กูตายเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขอร้องผบมาทำคดีนี้แหละครับผู้ต้องหาค้ายารายใหญ่ครับ อยู่ในห้อง
รายใหญ่เนี่ยแหละไม่มียาเลย
เอาจริงๆนะถ้าถ้าถ้าไม่ขับเหินถ้าไม่ขับไต่อ่ะก็งั้นงั้นเอาจริงๆขับรถอ่ะไอพีทำทรงไปงั้นแหละ
ตำรวจมันแรงไป
ไม่แรงครับรถตำรวจเอ้าร
ถผมวิ่งวิ่งอยู่สองไม่ถึงสองร้อยเลยครับ
แล้ว
ไม่เป็น
เอารองผบมาทำไปเอารองผบไปเรียกรองผบมาไอ้จุก
ไอ้พวก
มาแล้วครับ
อ่าครับทำคดีหน่อยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคนนี้เดี๋ยวผมลด
คุณให้คนบิดเลยครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ลดเวลาเขาครึ่งนะครับลดเวลาเขาครึ่งนึงนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุ
ได้ครับเดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับ
อุ้มกูวิ่งไปวิ่งมามากี่นาทีแล้วเนี่ย
มันก็ต้องต้องทำคดีครับต้องทำดี
หมอครับมาชุบลิงหน่อยฮะหมอ
ใช่นี่ครับลิง
นี่นี่คนนี้คนนี้
อันนี้ลิงอะไรครับลิงชิมแปนซีหรือลิงอูรังอูกังครับ
จะตามคุณแดนบราซิเลียนเข้าคุกเหรอครับเนี่ย
มีคนมีคนชื่อแดนบราซิเลียนด้วยเหรอครับเขาเป็นเศรษฐีเหรอ
ที่หัวเขียวๆไงครับที่เขา
อ๋อเหรอโอ้สภาพเขาไม่น่าชื่อแดนบราซิเลียนเลยนะครับเนี่ย
อันนั้นชื่อแดนอาร์เซเชียน
อ๋อแดนอาร์เซ สวัสดีครับ
เอาไงก็เอาเร็ว
ๆอ่าครับอ่าค้นค้นตัวเลยครับค้นตัวเลยอีกคนไอ้คนหายอีกคนหายอีกคนหนี
จับข้อหา
อ่าอ่าแต่อันนี้ทำการหลบหนีต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับต้องโดนเพิ่มนะครับคนนี้
หลบหนีอะไรผม
ล็อกล็อกประตู
ในใน
กัญชาด้วยเหรอ
ในในในจำนวนดูคุ้นคุ้นคุ้นนะฮะจำนวนเหมือนเหมือนไปขาย
คนนี้แทงผมตายด้วยนี่
ไหนผมมีถุงกัญชาด้วยเหรอไม่เห็นมีเลย
มีครับมีครับ
ไหน
คุณคุณดูในกระเป๋า
คนนี้แทงผมตายด้วยอ่ะ
ต้องใสๆอะ
ครับคนนี้
เขียวๆอ่ะ
ไหนถุงกัญชา
คนนี้เขามาเริ่มเหรอครับ
อย่างไวเลย
ไม่ตรวจ
ไม่เป็นไร
ครับ
อ่างั้นผมขอขอขออนุญาตยึดเงินแดงนะครับ
ผมซื้อเขามา
ไม่
เขาไม่มีของอ่ะ
ไหนนะครับผมขอเช็คอีกทีนะ
มีของอ่ะ
เออเจ้าหน้าที่ครับ
อันนี้ใครเป็นคนจับมา
ครับผมหาเขามาเอ้ยผมหาซื้อเขามา
ผมคุณซื้อใครมาครับ
นี่เขามีถุงโคเคนถุงกัญชานี่ไง
รถเขาได้ป่ะครับ
ถ้าคุณเอาคนซื้อมาเดี๋ยวผมจับคน
หน่อยนะสอนอคุณเซิร์ฟ
เดี๋ยวผมจับคนที่คุณซื้อมาด้วย
ผมซื้อที่เลเบลจับได้ด้วยเหรอ
นะครับถุงกัญชาหนึ่ง
อ๋อคุณซื้อที่เลเบลงั้นผมก็ต้องจับคุณตรงนี้ฮะเพราะว่าคุณมีเงินผิดกฎหมายในตัวนะ
เอ้าผมผมยึดไม่ได้อะ
ตามตามนั้นเลยครับ
คุณอยู่นิ่งๆนี้
ตอนนี้ยึดไม่ได้ครับต้องต้องกิฟครับต้องกิฟให้ตอนนี้ระบบเอ่อยึดมันเสีย
ผมปลดล็อก
ผมกิฟให้จะหาว่าผม
ไม่ไม่ครับไม่
สินบนปะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับกิฟได้เลยครับ
เลขห้าเก้าสองครับห้าเก้าสองโอเคกิฟ
ไปไปห้าเก้าสองก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปพา
อ่ะเดี๋ยวลดเวลาครึ่งนึงนะครับคนนี้ครับเขาประสบอุบัติเหตุนะครับคุณเคซี่บอสบาสอะไรนะครับ
ของผมด้วยผมก็โดนอ่ะ
ไม่ไม่ครับคุณคุณพยายามหนีครับอันนี้เงินแดงเขากินไปแค่หนึ่งเองครับ
ทั้งหมด
เขากินเงินแดงมาแค่หนึ่งเอง
ทั้งหมดครับทั้งหมด
เขาทำอ่าล้อหลอก
เท่าไหร่เนี่ย
ล้อหลอกล้อหลอกต้องโดนเต็มนะครับ
อ๋อโอเคทั้งหมดทั้งหมด
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมขอขอขอเช็คตัวก่อนนี่หลังจากที่เขาไอ้นี่ด้วยนะครับ พันเก้าสิบเก้าใช่ป่ะเดี๋ยวดูก่อนดิ
ผมบอกขับรถอะไรครับ
โอเคหมดแล้วครับทั้งตัวหมดแล้วครับ
สวัสดีครับพี่หัวเขียว
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
ละมอยครับ
ละมอยหอยสังหรือเปล่า
ไม่ใช่หอยสัง พี่หัวเขียว
ไม่ฮะ
พี่เป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่
หนูเป็นประชาชนหนูมีอะไรจะบอก
อ่ะบอกได้
หนูจะบอกว่าหนูน่ะเป็นเด็กที่พ่อไม่เลี้ยงเป็นเด็กที่น่าสงสารไม่มีเครือญาติ
แต่หนูมีพ่อ
เป็นเด็กที่หนูมีป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าหนูล้มละลายช่วงนี้ไม่มีตังกินข้าวเลยครับ
อ๋อ หนูก็ต้องไปช่วยป๊าป๊าหนูทำงานนะหนูจะได้มีตังกินข้าว
ป๊าป๊าหนูเป็นคนไม่ดีอะดิหนูก็เลยทำด้วยไม่ได้
มีเรียกครับผมคุณเต้ครับเจ็ดสิบห้าดาวงั้นหนูมาเป็นตำรวจไหมเจอสุดเจอสุดครับอายุมากกว่านี้ครับเลยฮะ
อะไรนะ
หนูเป็นตำรวจไหมล่ะ
พี่ตีครับมีเรียกครับ
พี่อยากลองอยากลองซ้อนหนูเวลาขี่รถไหมล่ะ
เออหนูไม่ต้องเดี๋ยวหนูซ้อนพี่เอา
อ่ะนี่อ่ะหนูซ้อนแล้วหนูจะเป็นตำรวจได้ไง
ก็ซ้อนอย่างเดียวพอเดี๋ยวพี่ขี่เองมันแปลกๆ
มันเป็นไดเลยสิ
คำศัพท์มันแปลกๆเพราะว่าหรือว่ากูคิดไปเองอะไรนะฮะ
แต่ตอนนี้หนูหิวแต่ตอนนี้หนูหิวข้าวค่ะ
หนูเรียกอะไรหนูเรียกอะไร
หนูหนึ่งหกเจ็ด
กินกินนะกินนะอ้าว หนูมีปิ่นโตเกินขีดจำกัดครับอ่ากินไม่ได้อ่า อ่า
ไม่ไม่
โกหก
หนูอยากหนูอยาก
ล้วน โกหกล้วนไม่ฟังพี่เอาหูหนีละ
พี่ตำรวจฟังหนูก่อน
ไม่ฟังเอาหูหนี
ฟังหนูก่อนหนูอธิบายได้
อะไรโกหกแต่เด็ก
หนู หนูไม่ได้โกหกหนูอยากกินข้าวหนูไม่ได้หนูหนูอายุหนูโตแล้ว
โตแล้วเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
พี่อายุเท่าไหร่
ไม่บอกหนูบอกมาก่อนมาถามผู้หลักผู้ใหญ่
หนูอายุยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนี่ชอบยี่สิบหกไหม
แก่
อ่าโอเคได้งั้นจบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ลองโดนหลอกอะ
รู้อยู่แล้วเราหลอกอะหลอกล้วน
ๆหนูยังหนูยังไม่ได้ตังกินข้าวเลย
โอ้หนูก็กินข้าวหรอกนะคนอย่างหนูเนี่ยกินลำแข้งพี่เนี่ยแหละ
หนู หนูยังไม่เคยกินข้าวจริงๆนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูมีไปหาแฟนหนูเถอะหนูมีแฟนแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ไปเอามาจากไหนหนูมีแต่แอร์
ไปหาแฟนหนูเถอะไป
หนูไม่มี
อันดีอันดี
เอ้า
หนูไม่หา
จริง
หนูไม่หาตำรวจขั้นนี้ก็ได้ไหม
ไม่เอาหนูชอบสีเขียว
โอ้โหสีเขียว มีมีหมวกไหมขอยืมหมวกหนูหน่อยได้ไหม
ลูกพี่ครับตัดผมร้านไหนครับน่ะ
ร้านตะกำ
อ๋อผมผมไม่ได้จะไปตัดด้วยนะไปเผาร้านทิ้งครับ
ชอบชอบคิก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 เอาละตลกตลกตลก
พี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่ชื่ออะไร ตี
ใช่
ตีอะไรอ่ะ
ตีตอกลงเจ เอาเอาเอาหัวเราะหัวเราะชอบใจอีก หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
เอ้าหนูบอกพี่ไปแล้ว
ต้องเริ่มตัวกันใหม่เพราะหนูเมื่อกี้โกหกมาอาจจะเป็นชื่อโกหกก็ได้
หนูชื่อละมอยไง
ก็โอเคละมอยถือว่าพูดชัวร์ทีแรก
ไหนๆเราก็รู้จักกันแล้วพี่พอจะมีสักห้าร้อยไหม หนูอยากกินข้าวหนึ่งหกเจ็ด
เอาไป คืออะไรก็ไม่รู้หนึ่งพันนะเอาไปเลย
อาริกาโต
ขอเงินนะดีใจ ผักแพ็คนี่ทำอะไรได้ครับมีใครรู้ไหม
ขายครับ
ขายที่ไหน
ตลาดโลกเลยครับ
อยู่อยู่ตรงไหนนะครับตลาดยูโคเนี่ย
ตรงกลาดกลางครับ เอฟ เก้า ดูราคาของเลยครับช่าง
โอเคครับผมครับ
นายคนขายล็อกปิกไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ช่างเหรอเราเป็นช่างตอนไหนวะเนี่ยก็เรียกช่างช่างช่างอยู่นั่นแหละแล้วกูก็ตอบรับเขาไปเรื่อยเลย
เราเอาไงดีกับตำรวจตีเลยไหม
ตำรวจเหรอครับขอโทษทีครับ
แค่นั้นแหละไม่ได้ตึงหรอกเนี่ย นี่ไงตบไปดิเฮ้ยเฮ้ย เอามันเอามันเอามัน
ช่างก็ตึงไปช่างมีปืนด้วยอ่ะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโดนโจมตีที่ที่เลเวลช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับขอรับเสริมด้วยครับ
ช่างอดุลชี้ผู้สู้เขาครับ
ครับ
อยู่หน้าเลเวลอยู่เนี่ย ดูอดุลเซิงอยู่
อ่าทิ้งเคสเลยครับทิ้งเคสเลยไปเลเวลเลยครับ
อดุลเซิงใหญ่เลย อดุลโดนเซิงเรียบร้อยอดุล
เคซี่เคซี่โดนพวกโดนพวกกันเองแทงตาย